ชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้นะครับผมเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับผมได้พักผ่อนหย่อนใจได้ชาร์จพลังอย่างเต็มที่นะครับดวงการงานก็เรียบง่ายไม่ได้หวือหวาอะไรสิ่งที่วางแผนไว้เนี่ยอยากจะทำนะครับก็จะถูกเลื่อนออกไปนะครับในในเดือนหน้าหรือว่าในยังไม่ใช่เดือนนี้นะครับผมในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าโอเคสภาพคล่องสวัสดีครับพบกับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์นะครับในช่องของ Bangkok Golds Official นะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนมิถุนายนนี้กันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคำทำนายกันเลยครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เราไปรับชมคำทำนายกันเลยครับการงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภการทำบุญเสริมโชคในเดือน
อืม
นี้ ดวงความรักคนโสด ดวงความรักคนมีคู่ ถ้าที่ดูโดยรวมแล้วนะครับผมชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้นะครับผมดูแล้วเนี่ยมีความเรียบง่ายอยู่เยอะพอสมควรดวงการงานการเงินเนี่ยคือไม่ได้เด่นแบบว่าไม่ได้ดีไม่ได้ร้าย
อืม
นะครับดูค่อนข้างจะนิ่งๆดวงความรักก็เช่นกันก็ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามากเท่าไหร่น่าจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวเมถุนน่าจะได้แบบเรียกว่าได้พักผ่อนอยู่บ้างนะครับผม
อืม เรื่อย
อืมเหมือนกับมรสุมชีวิตก็ผ่านไปแล้ว
ๆ ค่ะ
งานที่เข้ามาอ่าก็บางลงแล้วนะครับผมเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่น่าจะได้พักผ่อนกันค่อนข้างจะเยอะความรักก็เช่นกันความรักก็ไม่ได้มีไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้หายเงียบจนเกินไป
อืม อืม อืม
แล้วก็มีเรื่อยๆนะครับผมเจาะเข้าไปที่ดวงของการงานในเดือนนี้กันในเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็นเดือนที่อย่างที่บอกชาวเมถุนได้พักผ่อนกันเนาะงานเนี่ยงานที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะครับผมก็มีอะไรที่เหมือนชาวเมถุนอยากจะทำอยู่แต่นะครับผมพอเราอยากจะทำอะไรบางอย่างในเดือนนี้ก็กลับกลายเป็นว่ามันจะมีบางอย่างที่เข้ามาเบรกเอาไว้ทำให้งานที่อยากจะทำมันล่าช้าบางทีเนี่ยมีกำหนดการจะวางแผนจะเปิดงานหรือจะขายอะไรสักอย่างนึงเนี่ยหรือจะดีลกันไว้ตกลงกันไว้สุดท้ายมันก็ถูกเลื่อนออกไป
ค่ะ อืม
มันจะเป็นประมาณนี้เงินการเงินก็ถือว่าราบรื่นดีนะครับผมไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับมีมีกำไรเข้ามาไม่ได้มีเรื่องของหนี้สินอะไรเข้ามานะครับเท่าไหร่นะครับในเดือนนี้
อืม อืม ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินขนาดนั้นดีกว่า
อืม ใช่ ค่อนข้างจะแบบว่าเออดูสบายๆดูชิลๆอ่ะนะครับต่อมาก็
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักบ้าง ความรักเนี่ยก็จะพูดถึงมีคนเข้ามาแต่ก็ไม่ถูกใจ เพราะว่าเรื่องของความพร้อมของคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องสภาวะทางจิตใจของเขาเองด้วยครับผมยังไม่พร้อมมีคนใหม่ยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่ประมาณนี้แต่ก็จะเข้ามาให้ได้คุยนะพอเข้ามาให้คุยแล้วไม่พร้อมปุ๊บเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะหลุดออกไปอยู่ดีนะครับเหมือนเราแบบรู้สึกว่าเขาไม่พร้อมอ่ะเราไม่เอาดีกว่าเราก็ออกมาเอง แล้วก็ในเรื่องของดวงของคนที่มีคู่นะครับผมแต่ว่าดวงของคนที่มีคู่เนี่ยมีเรื่องให้ต้องระมัดระวังกันนิดนึง
ค่ะ อืมหวือหวานิดหนึ่ง
มันหวือหวาค่อนข้างจะตื่นเต้นเลยแหละเดือนนี้นะครับผมมันจะมีเรื่องของการทะเลาะมีปากมีเสียงความเห็นไม่ตรงกันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าเรื่องของมือที่สามอะไรมันจะเป็นในเรื่องของ
อืม ค่ะ ไม่เข้าใจกันเอง
ไม่เข้าใจกันเองความเอาแต่ใจความอยากเอาชนะแบบนี้เข้ามาเรียกว่าอารมณ์ล้วนๆ
อืม อื
อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยเดือนนี้ก็พยายามนะครับผมใจเย็นกันเข้าไว้นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องอื่นก็ดูแล้วไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมันดูค่อนข้างจะราบรื่นแบบดูชิลๆ
ม แค่ความรักคนมีคู่
สบายๆ
ระวังหน่อย
ใช่แค่ความรักคนมีคู่เรื่องของดวงสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าโหเด่นขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผมมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะมีเรื่องน้ำหนักตัวขึ้นมาที่จะต้องเอาขึ้นมาแบบว่าเป็นปัญหาแบบทำให้เราต้องมา
ค่ะ อืม
control และดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกายกันอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่องความสวยความงามเข้ามาปัญหาแบบว่าสิวฝ้ากระพวกนี้ก็จะขึ้นมาเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ้างเจ็บปวดเป็นไข้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูไม่ได้ร้ายแรงอะไร
อืม อืม เป็นไข้แบบเบา ๆ เป็นหวัดไม่สบาย อย่างงี้อืม
อ่าประมาณนั้นนะครับทำให้แบบเข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินน่ะประมาณนั้นต้องเสียเงินไปกับโรงพยาบาลน่ะนะครับมาดูดวงในเรื่องของดวงเสี่ยงโชคดวงเสี่ยงโชคก็ไม่ได้มีเหมือนกันก็ไม่ได้แบบพุ่งแรงอะไรถือว่าเฉยๆไม่ได้มีดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ดวงโดยรวมๆเนี่ยพอดูแล้วเนี่ยของชาวราศีเมถุนเนาะเดือนนี้ก็อยากจะให้พักผ่อนละกันพักผ่อนกลับมาคุยกับตัวเองเยอะๆกลับมาค้นหาตัวเองเยอะๆกลับมาวางแผนชีวิตว่าโอเคไหนๆก็มีเวลาแล้วลองดูซิจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็ได้ไปต่างจังหวัดไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นเขาหน้าฝนอย่างเงี้ยอากาศก็น่าจะดีวางแผนกับตัวเองวางแผนชีวิตดูว่าหลังจากนี้ไปจะทำอะไรต่อ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เป็น เป็นช่วงที่ได้ค้นหาตัวเองแล้วกันหาสิ่งที่ชอบ
อืม
ลองทำอะไรใหม่ ๆ ดู เพราะว่าเดือนนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรให้น่ากังวลใจมาก
ใช่ ใช่เป็นเดือนที่เขาจะให้ชาวเมถุนได้กลับมาพักผ่อนกลับมาคิดทบทวนวางแผนชีวิตเองประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ชาร์จพลังเพื่อที่จะลุยกันต่อในเดือนหน้าเดือนถัดไปนั่นเองครับผมอืมประมาณนี้ต่อมาก็เป็นการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับผมจริงๆวางแผนทริปมูได้เลยอ่า
อืม อืม ถูกต้องค่ะ คือเราวางแผนทริปมูเลยค่ะ
วางแผนทริปมูเลยถ้าว่างๆนะมูเลยครับไปทำบุญ
มูเพื่อเดือนหน้า
ทำบุญขอพรเสริมโชคอะไรพวกนี้ได้เลยมีขึ้นมาสองใบที่อยากจะให้ไปไหว้
ค่ะ
หนึ่งก็คือเป็นพระพิฆเนศ
อืม
นะครับผมพระพิฆเนศก็จะช่วยในเรื่องของอ่ะอย่างที่รู้กันการงานค้าขายการลงทุนพวกนี้
อื้อฮือ
พระพิฆเนศช่วยได้ นะครับผมต่อมาเป็นพระแม่ลักษมีพระแม่ลักษมี
ความรักเหรอคะ
ความรักนั่นเองใครรู้สึกชีวิตเงียบเกินไปอยากได้คู่อยากอยากได้แฟนนะครับผมก็ไปขอพรขอคู่ขอความรักกับพระแม่ลักษมีได้ดูแล้วเนี่ยโหว่างๆนะถ้าใครว่างๆบอกเลยสายมูเลยนะครับจัดทริปได้เลย
อืม จัดทริปได้เลย อาทิตย์ละครั้งก็ได้อืม
อืมไปอาทิตย์นี้ไปพระพิฆเนศอีกอาทิตย์นึงไปพระแม่ลักษมีก็ได้พระพิฆเนศจริงๆก็อยู่มีไกลๆก็มีฉะเชิงเทราก็มีหรือจะไปโซนแบบโหมีตั้งหลายที่นะมีทั่วทุกสารทิศ
ใช่ อืม ใช่
เป็นเดือนหนึ่งแหละที่คิดว่าชาวเมถุนน่าจะได้พักผ่อนกันเยอะพอสมควรนะครับผมสรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนนี้นะครับผมเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับผมได้พักผ่อนหย่อนใจได้ชาร์จพลังอย่างเต็มที่นะครับดวงการงานก็เรียบง่ายไม่ได้หวือหวาอะไรสิ่งที่วางแผนไว้เนี่ยอยากจะทำนะครับก็จะถูกเลื่อนออกไปนะครับในในเดือนหน้าหรือว่าในยังไม่ใช่เดือนนี้นะครับผมในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าโอเคสภาพคล่องดีนะครับไม่ได้มีหนี้ไม่ได้มี
อืม
เรื่องใช้จ่ายอะไรที่อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมานะครับผมแบบฉุกเฉินในเรื่องของความรักก็เช่นกันคนโสดเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆแต่ก็ดูแล้วน่าจะไม่ถูกใจนะครับความรักก็จะไปได้แบบชิลๆสบายๆนะครับผมนะแต่ว่าที่จะต้องมีลุ้นให้ตื่นเต้นก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่นะครับที่ในเดือนนี้จะมีการทะเลาะมีปากมีเสียงกันเกิดขึ้นมาบ้างแหละเป็นสีสันในชีวิตคู่ในเดือนนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเลิกลาอะไรเกิดขึ้นนะครับดวงสุขภาพนะครับเรามีให้ต้องระมัดระวังเรื่องของเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ้างมีเรื่องน้ำหนักตัวบ้างมีเรื่องของความสวยความงามพวกสิวฝ้ากระปัญหาพวกนี้ที่จะขึ้นมาบ้างนะครับต่อมาก็จะเป็นดวงของดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้ก็บอกว่ายังไม่มีดวงเสี่ยงโชคนะครับการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้เนาะมีให้ไปไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศขอการงานขอเงินขอการลงทุนอะไรก็ตามพระพิฆเนศเลยต่อมาก็คือพระแม่ลักษมีที่จะให้ไปขอพรเรื่องของความรักเรื่องคู่ชีวิตนะครับผมก็ดวงของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้หยุดพักผ่อนหย่อนใจกลับมาวางแผนคุยกับตัวเองว่าจะเอาไงกันต่อในเดือนหน้านะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วกับคำทำนายของชาวลัคนาราศีเมถุนใครที่ดูจบแล้วครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเลยนะครับผมได้ถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ